ບ່າວ หนอม ขึ้นช่อง 4 เนาะทุกคน ช่อง 4 ก็คือช่องนี้เนาะ ช่อง 4 เฮาสิบินไปกรุงเทพ ช่อง 4 ทางขึ้นเครื่อง กำลังสิขึ้น บ่าว หนอม กำลังสิขึ้นเครื่องทุกคน ฮอดบ่าย 3 แล้ว ช่องทาง 4 เนาะ บัตรสปอร์ต ที่หัวหน้าจองตั๋วไปให้เนาะทุกคน แล้วก็ไปต่อเครื่องบินอยู่กรุงเทพ ต่อไปอุบลต่อทุกคน สองต่อเลย สุดยอด ใช้ประสบการณ์ ขึ้นเป็นแล้ว ขึ้นเป็นแล้ว บ่ยากเนาะ ขึ้นเนาะทุกคน ก็เพียงแต่เฮาเบิ่งเวลา แล้วก็เบิ่งช่องทางเฮาขึ้นมา บินจักโมงจักโมง แล้วก็อ่านไฟออก ส่ำ คนแน่นเลย ยังไปบ่ได้ กำลังสิขึ้นเครื่อง ไป คนหลายเนาะ ขึ้นเครื่อง ตื่นเต้นทุกคน มาผู้เดียวตื่นเต้น นั่งบ่ถืกอยู่เด้ คนแน่นเลย รถอิหยัง คนแน่นเลย รถเมล์ที่บ่าว หนอม นั่ง แต่ว่าเป็นคันสีส้มเนาะ ขึ้นคันสีเหลืองเนาะ เครื่องบิน บรรยากาศดีเนาะ ทะเล มีทะเล โอ้ มันมาแล้ว ขึ้นแล้ว กำลังสิขึ้น มาแล้ว กำลังสิขึ้น ລົງມາແລ້ວເນາະ ຄົນເຕັມເນາະ ແລ້ວກໍໄປຕໍ່ເຄື່ອງບິນຕໍ່. ໄປ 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 9A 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 ที่นั่ง 9A
ใช่ครับผม เป็นแถวก่อนถึงบ่อสีเหลือง
9A
ขวามือ
9A.
9A
มันนั่งขวาแล้ว
นั่งฝั่งขวาครับ เป็นริมทางเดินนะครับ
ເຄື່ອງກຳລັງຊິຂຶ້ນເນາະທຸກຄົນ ກຳລັງຂຶ້ນເຄື່ອງ. ກະຈົກມົວໆເນາະ ມັນຄືມົວວະ มองไม่เห็นเท่าไหร่
อันนี้เฉพาะในกล้องนะ
มองไม่เห็นเท่าไหร่ทุกคน
ต้องกลับไปหมด ถ้าเกิดเข้าไปนั้นจะอยู่ปะ อยู่ใช่ไหม อยู่นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า
ບັນຍາກາດ ຊື້ຂາຕັ້ງກ້ອງໃໝ່ເນາະທຸກຄົນ ຊື້ຂາຕັ້ງກ້ອງໃໝ່ ຖືສະດວກສະບາຍຂຶ້ນ. ເຄື່ອງກຳລັງຊິຂຶ້ນ ອີກປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງຮອດເນາະ ຮອດກຸງເທບ ແລ້ວກະຕໍ່ເຄື່ອງບິນຢູ່ສະໜາມບິນໄປລົງອຸບົນຕໍ່ ແລ້ວກະພັກຢູ່ອຸບົນຄືນໜຶ່ງ ແລ້ວກະໄປນັ່ງລົດໄປໜອງຄາຍທຸກຄົນ ແລ້ວກະຂ້າມໄປວຽງຈັນເລີຍເນາະ ໄປຂາຍຂອງຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ກຳລັງ ບັນຍາກາດດີ ພູເກັດ.
The seat number 8H, if you are boarding, come have our cabin crew.
ລາຄາ ງາມ ບ່ອນທ່ອງທ່ຽວ ບ່ອນທ່ອງທ່ຽວ. ທີ່ພັກແນ່ນອນ ເມນູອາຫານ ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ບໍ່ມີລະ.
นี่ก็ยังไม่ได้ ก็ได้
ຢາກໄປບ່ອນນີ້ນະທຸກຄົນ ເປັນຕາໄປເນາະບ່ອນນີ້
ก็ประมาณนี้
ບັນຍາກາດດີ ເຫັນໃນຕິກຕັອກ ທຳມະຊາດດີເນາະ. ໄປທຸກຄົນ ດຽວເຈີກັນຢູ່ສະໜາມບິນກຸງເທບພຸ້ນແຫຼະເນາະ ໄປຕໍ່ເຄື່ອງບິນຕໍ່. ໂອ້ ບິນຜູ້ດຽວເລີຍເນາະ ຮອບນີ້ ຕື່ນເຕັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມາຮອດກຸງເທບແລ້ວທຸກຄົນ ຊິໄປປ່ຽນເຄື່ອງໄປອຸບົນຕໍ່ເນາະ. ຊັ້ນ 3 ໄປປ່ຽນເຄື່ອງ.
End of the walk. Please watch your step.
ຊັ້ນ 3. ທາງອອກ. ຈຸດຮັບກະເປົາ ອັນນີ້ຈະຂຶ້ນຊັ້ນ 3 ທຸກຄົນ. ລົງມານີ້ກ່ອນ. ตรงไหนล่ะ ตรงไหน อ๋อ มีทางออก